ค่ะส่วนตรงนี้จะพามาแลกความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่งพลัสกันบ้าง หลายคนเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่รู้นะ
อืม
ว่าใน Delivery เนี่ยก็มีการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสด้วยเช่นกั่นนะคะผ่านมาแล้วเซวันนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะที่เปิดให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สิทธิ์ผ่านแพลตฟอร์ม
ใช
food delivery ต่างๆหลายๆแพลตฟอร์มเลยนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากล่าสุดนะคะร้านค้าในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่หลายแห่งต่างก็ยิ้มออกเลยค่ะเพราะว่ายอดขายเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ หลังจากรัฐบาลเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะซึ่งต่อยอดจากโครงการคนละครึ่งเดิมโดยเปิดให้ประชาชนเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์รวมกับบริการสั่งอาหารผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Grab Food Line Man Shopee แล้วก็ Robinhood เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยล่าสุดผ่านมาแล้วเซวันค่ะกับการให้บริการร้านค้าในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัด songkhla ต่างก็ออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ายอดขายเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะผู้สื่อข่าวเราก็ได้ลงพื้นที่ไปเทร้านมาหายำหนึ่งในร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านเดลิเวอรี่โดยมีนายประวิตรจันน้อยเป็นเจ้าของร้านซึ่งระหว่างพูดคุยกันก็มีไรเดอร์ทยอยมารับออเดอร์ไม่ขาดสายเลยค่ะ
เหมือนที่ภาพเดี๋ยวนี้หน้าร้านเนี่ยเขาเรียกว่าหัวกระไดเพเฮงเลยนะ
อืม ค่ะ
ไรเดอร์มาจอดรอกันขลักขลุยนะคะโดยนายประวิตรจันน้อยก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังก็คือน้องสาวนุ่ยนั่นแหละลงไปเองเลยเรียกว่าบอกว่าตั้งแต่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสมาเนี่ยยอดขายของร้านเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกระตุ้นการใช้จ่ายในพื้นที่โดยตรงส่วนกระบวนการเข้าร่วมในขั้นตอนเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเพียงไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถเข้าร่วมได้แล้วนะคะซึ่งปกติยอดสั่งอาหารต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม อืม
สามพัน บาทน้องด้า
ค่ะ
แต่พอเข้าร่วมโครงการปรากฏว่ายอดสั่งเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน ถึง เก้าพันบาทเลยนะคะ
อืม
โดยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็เลือกใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus ผ่านแอป Delivery เพราะว่าสะดวกแล้วก็คุ้มค่าตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ที่หันมาสั่งอาหารออนไลน์มากขึ้นแล้วก็ยังเป็นแรงหนุนสำคัญให้กับผู้ประกอบการรายย่อยได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเพราะว่าประหยัดได้ครึ่งหนึ่งของราคาอาหารแต่อาจมีในช่วงแรกที่ลูกค้ายังไม่คุ้นชินว่าไซไรเดอร์มาเก็บค่าส่งอาหารลาวซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดีๆตอนเรากดสั่งนะก็จะมีรายละเอียดการสั่งซื้อขึ้นระบุอย่างชัดเจนว่า
อืม ค่ะ อืม
ค่าอาหารเนี่ยจะหักจากแอปเป๋าตังค์หรือว่าไปอยู่ในแพลตฟอร์มคนละครึ่งเนี่ยค่ะส่งต้องเรียกเก็บจากลูกค้าอีกครั้งเนี่ยมันราคากี่บาทต้องไปเล่นในแอปให้ดีนะคะลองฟังเสียงของเจ้าของร้านเลยค่ะ
อืม ค่ะ
โดยปกติอะในส่วนของกลุ่มลูกค้าก็จะมีในกลุ่มลูกค้าส่วนหนึ่งอยู่แล้วที่ติด ติดเหมือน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 ติดการใช้ชีวิตในการแบบว่าสั่ง Delivery อยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่สะดวกหรืออาจจะฝนตกอะไรเงี้ยแล้วยิ่งพอมามีโครงการคนละครึ่งพลัสที่เข้าร่วมกับแพลตฟอร์ม Delivery อีกเนี่ยพี่มองว่ามันเป็นการกระตุ้นที่ทำให้คนอ่ะใช้ ใช้สอยได้เยอะขึ้นอย่างเช่นเหมือนปกติเนี่ยสั่งถ้าโดยที่ไม่มีคนละครึ่งก็อาจจะสั่งแค่ร้อยหนึ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยแต่พอมีคนละครึ่งปั๊บเนี่ยมันทำให้แต่ละยอดแต่ละออเดอร์ที่เข้ามามันก็อาจจะแบบทวีคูณขึ้นไปจากเดิมจากเดิมเราขายได้เฉลี่ยต่อวันในแพลตฟอร์ม สามพัน สี่พัน พอมันมีคนละครึ่งเข้ามามันทำให้แบบยอดมันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าอะไรเงี้ย แน่นอนอยู่แล้วถ้าให้พี่มองอ่ะพี่มองว่าการที่มีโครงการอะไรแบบเนี้ยมันมันมันซึ่งมันเป็นโครงการที่ดีอยู่แล้วมันมันทำให้แต่ละคนเนี่ยมองว่า เออเราสามารถ จับจ่ายใช้สอยได้อย่างมีความสบายใจมากขึ้นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า มัน กระตุ้นเศรษฐกิจจากเดิมที่อาจจะแบบว่าเงียบๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอมีโครงการอะไรแบบนี้แนวนี้มาเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วมันทำให้ยอดขายแต่ละคนอ่ะมันดีขึ้นแล้ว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 คนที่ใช้อ่ะก็มีความรู้สึกว่า เราออก ออกเงินส่วนตัวแบบไม่เยอะมันก็ห้าสิบห้าสิบอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าอยาก ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นอะไรเงี้ย
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีร้านค้าบริเวณใกล้เคียงนะคะที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่ด้วยเหมือนกันอย่างร้านไก่ย่างห้าดาวสาขานิพัฒน์ songkhla ห้าเปิดเผยค่ะว่าหลังเข้าร่วมโครงการยอดขายเพิ่มขึ้นถึง สองถึงสาม เท่าจากช่วงก่อนหน้าโดยทุกวันนี้แทบไม่ได้รับเบี้ยสดจากลูกค้าเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันฟู้ดเดลิเวอรี่ที่เข้าร่วมโครงการซึ่งนอกจากลูกค้าจะได้รับส่วนลดจากตัวแพลตฟอร์มแล้วนะคะก็ยังได้สิทธิ์รวมจ่ายจากภาครัฐอีกครึ่งหนึ่งด้วยทำให้ยอดขายพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยจะเห็นได้ว่าโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะไม่เพียงช่วยเพิ่มกำลังซื้อของประชาชนแต่ว่ายังเป็นแรงหนุนสำคัญให้ธุรกิจรายย่อยในท้องถิ่นเนี่ยกลับมาคึกคักอีกหนหนึ่งแล้วก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งโมเดลเศรษฐกิจใหม่นะคะที่จะช่วยเชื่อมโยงผู้บริโภคร้านค้าแล้วก็เทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัวเลยทีเดียว